ที่ดินแปลงสวย แปลงงามแปลงไม่ใหญ่มาก ถมดินเสร็จแล้ว1ไร่2งาน 93 ตารางวา ตารางวาละ 3,500 บาท สวัสดีค่ะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะโอมาอยู่ที่ตำบลเขาพระนะคะ เพื่อจะพาทุกคนนั้นมาชมที่ดินแปลงสวย แปลงงามซะอีกสักหนึ่งแปลง ซึ่งแปลงนี้เป็นแปลงที่เนื้อที่ไม่เยอะมากนะคะ และที่สำคัญคือถมดินเสร็จแล้ว มีเพื่อนบ้านทางซ้ายและขวาแปลงไม่ใหญ่มาก ใครสนใจรีบๆเข้ามาดูเข้ามาจับจองเลยนะคะ ทุกคนที่อยากได้ที่ดินวิวเขาชัดๆรีบมาแปลงนี้เลยนู่นเห็นไหมวิวเขาชัดพอไหมถ้าไม่พอต้องรอแปลงใหม่นะแปลงนี้ขายถูกมากๆเลยถ้าเลื่อนผ่านไปเนี่ยอาจจะต้องรออีกยาวไกลเลยนะคะที่นี่คือตำบลเขาพระนะคะอำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายกค่ะเนื้อที่ทั้งหมดของที่ดินแปลงนี้นะคะคือ1ไร่2งาน93ตารางวาเจ้าของต้องการขายเพียงในราคา1ไร่1,400,000 บาทนะคะ1ไร่1,400,000 บาทเฉลี่ยแล้วตกตารางวาละ 3,500 บาทเท่านั้นเองถือว่าถูกไหมไม่รู้แต่สำหรับโอโคตรถูกเลยสำหรับที่ดินเขาพระอยู่ที่ในเมืองนะคะราคาแบบนี้คือจะได้เป็นที่ดินท้องนาแต่แปลงนี้ทุกคนถมเสร็จเรียบร้อยแล้วมีเพื่อนบ้านอาศัยอยู่ใกล้เคียงซ้ายขวาและมีน้ำมีไฟเข้าถึงหน้าแปลงแล้วและที่สำคัญคือรูปแปลงสวยมากๆด้านหน้าติดถนนลาดยางโอ๊ยไม่ใช่ติดถนนคอนกรีตค่ะทุกคนพูดเล่นถนนคอนกรีตขับรถเข้าออกสะดวกสบายมากๆเลยนะคะตรงนี้ลักษณะรูปแปลงสี่เหลี่ยมผืนผ้าหน้ากว้างติดถนนประมาณ 40 เมตรความลึกจากด้านหน้าไปถึงท้ายที่ประมาณนะคะ 60 ถึง 65 เมตรโดยประมาณนะรวมแล้วจะได้เนื้อที่ตามที่โอแจ้งไปนะคะราคาตามที่แจ้งคือถ้าเหมายกแปลงก็จะเป็นเงินนะคะประมาณ2 ล้านกว่าบาทนะคะหรือว่าตามนี้ นี่นะคะที่ดินตรงนี้ลักษณะโดยรวมเป็นยังไงเดี๋ยวพาชมแบบคร่าวๆเร็วๆเลยนะทุกคนจะได้ตัดสินใจนะคะเข้ามาดูเข้ามาชมเลยว่าลักษณะโดยรวมเนี่ยเป็นแบบนี้มันตรงกับเราไหมแต่ที่แน่ๆด้านหน้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยจริงๆแล้วตรงที่โอพาดูเนี่ยเป็นที่ดินที่ไม่มีต้นไม้อะไรก็จริงแต่ข้อดีคือว่าเราสามารถที่ปลูกต้นไม้ที่เราชอบได้นะคะหรือว่าเราไม่ปลูกก็ได้เราก็ชื่นชมของเพื่อนบ้านที่อยู่ด้านหน้าเรานะที่ดินของเรานะตอนนี้คือมีความเขาเรียกอะไรความดีความงามเลยนะมีเพื่อนบ้านนะคะทำรั้วด้านข้างเราไปแล้วหนึ่งเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำเพิ่มอีกแค่2ด้านเองนะคะติดถนนแบบนี้นะคะวิวสวยๆแบบนี้ราคาตกตารางวาละ 3,500 บาทค่อนข้างจะหายากแล้วนะสนใจต้องรีบมาดูรีบมาจองรีบมาเป็นเจ้าของกันแต่ตอนนี้เดี๋ยวพาชมกันตามมาค่ะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะโอพร้อมจะพาชมที่ดินแปลงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนอื่นก็เริ่มจากถนนสาธารณประโยชน์ด้านหน้าให้ทุกคนชมกันเลยนะ ตรงนี้นะคะเดินทางสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ไปตลาดไปโรงพยาบาลโรงเรียนสถานีอนามัยง่ายใกล้มากๆเลยนะคะ และที่สำคัญคือเป็นถนนคอนกรีตแบบนี้ด้วย ไฟฟ้าเข้าถึงแล้วประปาเข้าถึงแล้วนะคะ มีเพื่อนบ้านนะคะ ข้างเคียงกับเราทำรั้วเสร็จแล้ว ดังนั้นเราซื้อที่ดินแปลงนี้เราต้องทำรั้วแค่ 3 ด้านเองนะถือว่าความโชคดีของเรานะคะนี่ ที่ดินแปลงนี้ถมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ท้ายแปลงมีบ่อน้ำให้ 1 บ่อนะคะ ตรงไปด้านในยังมีเพื่อนบ้านอยู่อีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ และฝั่งตรงข้ามก็มีเพื่อนบ้าน มีซอยเพื่อจะเข้าไปยังเพื่อนบ้านด้านในอีกเยอะเลยนะคะอันนี้ บรรยากาศดีๆวิวสวยๆมองเห็นวิวเขาวันนี้โอเข้ามานะคะ แอบมืดไปนิดนึงแต่จริงๆก็อยากรีวิวเวลานี้นะคะ เฉพาะช่วงนี้เพราะว่าอากาศนั้นร้อนเหลือเกินนะคะ สถานที่ใกล้เคียงของที่ดินแปลงนี้นะคะ ห่างจากวัดเขาพระเพียง 2.5 กิโลเมตรนะคะ วัดวังทรายห่างจากตรงนี้ 2.9 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ หรือว่าโรงเรียนวัดวังทรายนะคะ ห่างจากตรงนี้ 3.1 กิโลเมตรนะคะ สถานีอนามัยวัดเขาทุเรียนห่างจากตรงนี้ 4.4 กิโลเมตร องค์การบริหารส่วนตำบลเขาพระห่างจากตรงนี้ 6.6 กิโลเมตรนะคะ ห่างจากอ่างเก็บน้ำไทรทองนะคะ 13 กิโลเมตร น้ำตกเขาน้ำโจรห่างจากตรงนี้ 9.4 กิโลเมตร แมคโครห่างจากตรงนี้นะคะ 5.2 กิโลเมตร สถานีขนส่งผู้โดยสารหรือว่าบขส.ห่างจากตรงนี้ 4.7 กิโลเมตรนะคะ ตลาดโรงเกลือห่างจากตรงนี้ 4.9 กิโลเมตร วัดหลวงพ่อปากแดงหรือว่าพรามณีห่างจากตรงนี้ 5.2 กิโลเมตร โรงพยาบาลนครนายกห่างจากตรงนี้ 6.8 กิโลเมตรนะคะ หรือว่าโลตัสนครนายกห่างจากตรงนี้ 6 กิโลเมตร เท่านั้นเอง สถานีตำรวจตลาดที่ว่าการอำเภอนะคะ ห่างจากตรงนี้เพียงแค่ 6 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ถือว่าการเดินทางเข้าออกนะคะ ไปในเมืองห่างกันนะคะ ประมาณ 8-10 นาทีก็ถึงนะคะ นี่คือบรรยากาศโดยรวมของที่ดินแปลงนี้นะคะ ทุกคน ที่ดินแปลงนี้ถมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เฉลี่ยแล้วตกตารางวาละ 3,500 บาท ก็ถือว่าเป็นที่ดินที่ราคาถูกมากๆ วิวสวยมากๆ และที่สำคัญคือท้ายแปลงได้มีการขุดบ่อน้ำไว้ให้1บ่อแล้วนะคะ ท่านใดที่จะซื้อจะอยู่อาศัย เพื่อจะทำเป็นสวนเกษตร บ้านสวนปลูกต้นไม้เยอะๆ เราไม่ต้องง้อน้ำจากอบต.ไม่ต้องง้อน้ำจากที่ไหนแล้วนะคะ เพราะว่าเรามีน้ำเป็นของตัวเอง และสิ่งสำคัญคือเราสามารถที่เลี้ยงปลาได้ด้วยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นที่ดินที่สมบูรณ์แบบครบทุกเรื่องเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นวิวเขา ถมดินเสร็จแล้วมีเพื่อนบ้าน ไฟฟ้าเข้าถึงแล้วประปาเข้าถึงแล้วนะคะ นี่ สนใจรีบๆเข้ามาดูเข้ามาจับจองเป็นเจ้าของกันได้เลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่เพียงแค่1ไร่2งาน 93 ตารางวานะคะ เกือบ2ไร่นะคะ ราคาไร่ละ 1,400,000 บาท เฉลี่ยแล้วตกตารางวาละ 3,500 บาทนะคะเหมายกแปลงจะเป็นเงินนะคะ 2,425,500 บาท ราคานี้เป็นราคาที่รวมค่าโอนรวมภาษีให้ทั้งหมดเลยนะคะ มีเพื่อนบ้านด้านหลังติดกับเราเลยเห็นไหมคะทุกคนนี่เพื่อนบ้านน่ารักน่ารักนะคะ อยู่ใกล้ๆถือว่ามีความโชคดีนะคะนี่ สนใจลองมาดูมาชมก่อนได้ เดี๋ยวจะปักพิกัดไว้ให้ใต้คลิปนี้ การพาชมที่ดินในวันนี้ก็ประมาณตามนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย โดยรวมของที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะ ถ้าในที่สนใจหรืออยากจะเข้ามาเยี่ยมชม ตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆราคาถูกๆและที่สำคัญจะต้องเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆแปลงอีกสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ